หากว่าคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆนะครับไม่ได้ลง Windows เองนะครับผมแล้วเราก็ไม่มั่นใจด้วยนะครับว่าโปรแกรม Remote Desktop เนี่ยทางร้านที่เราไปลงเอาไว้เนี่ยเขาเปิดแล้วก็ใส่รหัสเอาไว้หรือเปล่านะครับ เพื่อป้องกันการ รีโมทเข้ามาในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เราสามารถปิดโปรแกรมนี้ไปก่อนได้นะครับผม หากจำเป็นจะต้องให้รีโมทเข้ามาใช้งานหรือว่าเข้ามาช่วยเหลือนะครับ เราค่อยเปิดทีหลังได้เลยนะครับผมไม่ได้เปิดคาเอาไว้แบบนี้นะครับ วิธีการเปิดและปิดนะครับผมในโปรแกรม Remote Desktop ที่มีมาใน Windows นะครับ ใน Windows 10 และ สิบเอ็ด นะครับ จะเป็นในเวอร์ชัน Pro นะครับ ที่จะมี โปรแกรมนี้นะครับผม เราสามารถปิดมันได้ง่าย ๆด้วยนะครับผมปิดหรือเปิดได้ง่าย ๆด้วยนะครับ เวลาที่จะใช้งานแล้วเราค่อยเปิดมันขึ้นมานะครับ ส่วนวิธีปิดและเปิดยังไงนะครับ วิธีการทำยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับ รู้มากออนไลน์สวัสดีครับ ในโปรแกรม Remote Desktop นี้ครับนี่ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ เราไม่ต้องอ่ามันเป็นโปรแกรมที่มีติดเครื่องมาให้แล้วนะครับ ใน Windows สิบ และ สิบเอ็ด เวอร์ชัน Pro นะครับผมเราสามารถใช้โปรแกรมนี้ได้เลยนะครับ ในการที่จะรีโมทไปดูเครื่องอื่นไปช่วยเหลือเครื่องอื่นนะครับ หรือว่าแม้แต่ เครื่องเรามีปัญหาสามารถให้คนรีโมทมาที่เครื่องเราก็ได้นะครับ สามารถใช้งานแก้ไขให้คอมเราได้โดยที่ไม่ต้องมานั่งทำที่หน้าจอนะครับผม แต่ก็อย่างที่บอกครับ ถ้าเราไม่ได้ลง Windows เองนะครับ อาจจะไม่มีความเข้าใจในส่วนตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ไม่แน่ใจด้วยว่ามันเปิดอยู่หรือเปล่าใช่ไหมครับ เราอาจจะเป็นจะต้องปิดนะครับผม วิธีการขั้นตอนนะครับผมง่ายๆเลยครับทั้งสอง Windows นะครับทั้ง สิบ และ สิบเอ็ด นะครับ ให้ไปตรงที่ Start นะครับผม หลังจากนั้นมากดที่ตรง Setting นะครับ หรือว่าฟันเฟืองนะครับ ใน Windows 11 ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็มาที่ตรง System ตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างครับ มีคำว่า Remote Desktop ครับ นี่ครับ อันนี้ของผมเปิดอยู่นะครับผม ถ้าเราไม่แน่ใจว่าเราจะใช้หรืออะไรเมื่อไหร่เราให้กดปิดไปได้เลยนะครับ ให้เป็น off ได้เลยครับ หลังจากนั้นเขาจะทำ confirm เราก็กด confirm ไปได้เลยครับ ทีนี้โปรแกรมก็ปิดแล้วนะครับ ก็ไม่สามารถ ใครก็ไม่สามารถรีโมทมาได้แล้วนะครับผม ถึงจะรีโมทเข้ามาก็ไม่สามารถรีโมทได้แล้วนะครับ เพราะว่าเราปิดโปรแกรมไปแล้วนะครับ ก็ในกรณีเดียวกันเช่นเดียวกันนะครับ ในการจะเปิดก็ทำเหมือนเดิมนะครับ Start นะครับ Setting ครับ แล้วก็มา System ตรงนี้ครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ Remote Desktop นะครับ แล้วก็ เป็น On ครับ แล้วก็ Confirm ครับ เท่านี้เองครับ เราก็จะสามารถ ให้คนรีโมทเข้ามาที่เครื่องเราได้แล้วนะครับ แค่บอกรหัสเข้าไปนะครับ ก็สามารถรีโมทมาช่วยเหลือการตั้งค่าต่างๆใน Windows ของเราได้นะครับ แม้แต่ติดตั้งโปรแกรมอะไรก็ตามนะครับผม คล้ายๆกับโปรแกรม team viewer นะครับ แต่อันนี้เป็น เวอร์ชันที่มีติดมากับเครื่องเลยนะครับผม ก็ใช้สะดวกสบายนะครับยังไงผมก็จะทำคลิปเกี่ยวกับการใช้งานของโปรแกรมนี้ให้ดูอีกทีนึงนะครับ แต่อันนี้ก็ เอามาสอนวิธีการปิดและเปิดก่อนแล้วกันครับ จะได้คอมพิวเตอร์ของเราจะได้ปลอดภัยนะครับ ถ้าเราไม่ได้ลง Windows ด้วยตัวเองครับผม คลิปนี้จบแล้วนะครับ ก่อนจะไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปในอนาคตครับ ขอบคุณมากครับ